ค่ะแอดสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อนะคะมื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะเดี๋ยวแอดสิพาเขาไปถามตัวเลขแนวทางนะคะตัวเลขแนวทางของคุณตานะคะงวดที่ผ่านมาคุณตาเพิ่นฝันได้745นะคะเพิ่นฝันได้745ก็ออก57นะคะเพิ่นบอกให้แอดซื้อแต่ว่าแอดก็บ่มักนะคะท่านผู้ชมนะคะอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทาง ความฝันเท่านั้นนะคะเนาะก็มีเขาแน่รุดแน่นะคะเป็นเพียงแนวทางความฝันเท่านั้นนะคะค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดนะเด้อนะคะฝากกดเป็นกำลังแรงใจนะคะเพื่อจะได้ตัวเลขแนวทางนะคะมาตอนปีตอนน้องนะคะใกล้ปีใหม่แล้วนะคะมื้ออื่นนี่นะคะเลขก็ออกนะคะแอดก็ขอให้ FC ทางช่องนะคะเฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ขอให้แตกบนแตกล่างเด้อนะคะใส่ปีใหม่นะคะรับโชคใส่ปีใหม่นะคะการบ่เสียเวลานะคะเฮาเข้าไปเบิง ไปถามตัวเลขนะคะจากคุณตาเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคุณตาเพิ่นได้มาเล่นนำเพิ่นละมาเล่าความฝันให้ฟังก็เลยอยาก ให้ FC ได้ยินนำนะคะ ขออนุญาตใส่รองเท้าด้วยเพราะว่าถอดบ่ได้
เมื่อตะกี้ก็บ่เหลือทั้งนกกาทั้งดำหน้ารับจ้าง
จ้านี่แหละค่ะบรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนาก็สิประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ นะคะ เอาบรรยากาศมาฝากพร้อมนะคะ ลูกหลานมาเล่นน้ำแตกยาวยาวอยู่ คนจักแม่นเฮ็ดอีหยังกันบ่เนี่ย
ฝันนี่ดีนี่ ฝันขึ้น
คนพากันเฮ็ดหยังกันล่ะบัดนี้
<laughs> รับกระดาษเรียน
คนน่ะ โอ้ยตามมาถามคุณตานะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อนะคะอ้าวเป็นใดคือว่าฝันดีแท้
ฝันดีแล้วเมื่อคืนนี่พระเจ้าแผ่นดินเป็นมา
พ่อไปทาง มา พ่อไปทำผุนก็ได้เพราะว่ามันแสงไหมพ่อ นะคะ งวดก่อนบอกลูกซื้อลูกก็บ่ซื้อเนาะพ่อเนาะ
วันนี้มาแล้วพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นมาราชการที่เก้าแล้วมากับเมียเพิ่นขึ้นนี่
ซื้อ ฝันน่ะนะโอ้ฝันดีได้แบบนึงสิค่ะ
มาเพิ่นเอาของมาฝากเอา มาเอาน้ำสินไหมน้ำย่ายร่องไปพร้อม
อืม
อันนี้เพิ่นได้ให้ย่ายร่องให้ชินสองตัว
จ้ะ
เพิ่นก็มาสองคนบัดนี้
โอ้
บอกเลยตีว่าสองมันมา294เด้อซั่นเนาะผู้หญิงก็เป็นชีเมียเพิ่นเนี่ยเป็นชีเนาะ
โอ้ฝัน
ผัวเพิ่นเป็นเก้าซั่นเนาะ
ว่า
องค์ราชการที่เก้าเด้
รัชกาลที่เก้ามาโอ้
พระเจ้าอยู่หัวเพิ่นน่ะมา
ฝันว่ามาตีมาสองคน
เพิ่นมาสองคนพาเมียเพิ่นมาเอาสินไหมน้ำยายร่องซั่น
โอ้คันฝันแบบนี้คือฝันดีเนาะค่ะคุณพ่อ ตีเป็นได้เป็นตัวใดก็
พอสี่294
294เด้อพี่น้องนะคะ
เรียกว่าบวกเอาคูณเอา
โอ้294แต่ว่า4คือมันดังแท้แต่ว่าก็บ่อั้นเด้เลขตัวนี้บ่อั้น หาซื้อได้อยู่นะคะ FC นะคะ
มั่นใจเลยล่ะกันเพราะยาร่องว่าเล่าฝันกันเนี่ยมั่นใจเลยเพราะ
อืม
มาแล้วล่ะ4กับ9เนี่ยตีคู่กันมาแล้ว
เออ สาธุให้ออกอีหลีเนาะพ่อเนาะ49 เนาะได้รับโชคใส่ปีใหม่
อืม เออ
ไผที่ยังบ่ตัดสินใจซื้อนะคะก็รีบไปหาซื้อเด้อนะคะ49กลับหัวไว้นำเนาะ
อืม
49 46เนาะ
เออ
อือค่าออก
กลับหัวพร้อม
อืมเพราะว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
แค่ เก้าขันบ่ออกบนก็ต้องมันสิออกล่างจังซี่นะ
อ๋อ
ขันหกมานำกับหกขันหกออกล่างเก้าก็อยู่บนบางสินะ
จ้ะโอ้
มันกลับกันจังซี่นะ
กลับกันติ
เออขันมันมาหกขันมาหกล่างกันจะมา62หรือ64จังซี่นะ
อืม
นี่ละมันมาเท่านี้พอฝันจังซี่มีเท่านั้นเออ
62กับ 64 จ้ะ
กลับกันเอา
กลับกันเอาค่ะ ว่าคันฝันแบบนี้นะคันหนูฝันแบบนี้หนูถูกเลขได้เนี่ย
พ่อนี่กันฝันว่าแบบนี้ยามใดนี่มาเลยเต็มเป๊ะเลย
เออ
เข้าคู่เลยแหละ
อืม
อันนี้พระเจ้าอยู่หัวจำเพิ่นมา บอกเลขตัว เพิ่นบ่มาหาหมดพ่อเสียเนาะ
อืมเพิ่น มาให้โชค
เออ
มาให้โชคใส่ปีใหม่เนาะจ้ะ
เพิ่นมาเข้าปีใหม่
อ๋อ
เขาว่านี่มาปีใหม่ปีนี้มันสิออก67บ้าว่าบ่เป็นไปบ่ได้คันเป็นไปนี่ก็เป็นทั้งล่างเด้อ67 76เนี่ยเนาะ
อ๋อ อืม
เพราะว่ามันเปลี่ยนปีปีพศนะ
จ้ะ แต่ว่าซีนี่ก็ติดกระแสแรงเนาะพ่อเนาะเพราะว่า
ติดมาแล้วซีนี่ติดมาอยู่แล้ว
ซีนี่ดังแรงซะเหลือเกินดังทั่วโลกทั่วประเทศนะทั่วประเทศนะ ซีนี่ ไปเจ้าใดก็มีแต่ติดซีค่ะอาจารย์ใดหรือว่าสำนักไหนก็ติดซีนะคะค่ะ ก็คือว่าเนาะเฮาบ่ได้หมุนเนาะ
ที่แรกพอมักจังซี่พอมัก5954มาล่ะ บัดนี้
954
ได้มาฝันเมื่อคืนนี่ว่าฝันโอ้ยมันสิบ่เป็น94ซื่อบ่
อ๋อ
<laughs> หามันบ่มาดอกอันนี้เป็นสองแล้วกันเป็นนั่นดอก
จ้ะ
อันฝันเพิ่นมาสองคนเด้ซั่นดอก
อืม
เมียเพิ่นก็มา4เนาะผัวเพิ่นก็มา9ซั่นดอก
จ้ะ ตีใส่294
อย่างว่านพ่อเว้าอยู่ก็ได้ร่องอยู่ฝันเมื่อคืนบอกกับเรื่องอะไรมันหยาอยู่
จ้ะ
บักมันสอนบ่ได้พรน่ะ
อืม
พ่อมักตัวใดเรียกกันบูมักเก้าชีหลายๆซั่นดอกย่านมันมาตัวนี้อยู่กูมักหลายปานนี้
อืม
ย่าร่องมาฝันจังซี่อีกแข้งเข้าคู่เลยบัดนี้
จ้ะแม่นเข้าเลยแม่นบ่
โอ้ยเข้าเต็มๆเลยล่ะซั่นดอก
สาธุให้ออกอีหลีได้แม่นะจ๊ะ
เออเขามาให้ลูกให้หลานพ่อได้ใช้นะ
9449 ก็พอได้ พอได้ใช้
เออกันไม่รวยก็ให้ใช้ก็พ่อได้ใช้ก็พ่อ
อืม จ้ะท่านใดที่ยังบ่ซื้อก็รีบไปหาซื้อเด้อนะคะยังซื้อทันอยู่เพราะว่าเลขออกมื้ออื่นเนาะพ่อเนาะ
เออคันยังได้ลอตเตอรี่ก็ไปเบิ้ง
เพราะว่าออกวันที่ 30ค่ะ
เลขท้ายลอตเตอรี่9294นี่ไปเบิ้งคักๆสำรวจเบิ้ง
อืม จ้ะ294แม่นบ่
อืม
ค่ะจั่งใดก็ให้ FC นะคะเอาไปเบิ่งเอาเด้อเป็นแนวทางนะคะ
อืม
ค่ะนี่ล่ะตัวเลขแนวทางคุณตาที่เพิ่นเล่าให้ฟังนะคะ ก็ตีง่ายๆเนาะพ่อเนาะตีง่ายๆก็
อืม
เพิ่นมาสองคน
เออตี 294
ผู้หญิงกับสี่นะคะรัชกาลที่เก้า
294 249ก็เฮ็ดกลับไปก็มาเอาคูณเอา
อ๋อจ้านั่นล่ะค่ะตีง่ายๆบ่ต้องตียากเนาะค่ะเนาะ
เออ อืม
294ผู้ใดอยากวิ่นก็วิ่นเอาเด้อนะคะวิ่นเอานะคะ แต่ว่าก็บ่แน่เด้ มื้อนี้ก็ลาวพัฒนาพร้อมเด้มื้อนี้
<laughs> บ่ บ่ออกคุณก็ออกที่เลยดิ
เอามื้อนี้เฮาก็ให้ขอให้ถูกลาวพัฒนาไปนำกันตำลาวตำไทยไปนำกันนะคะมื้ออื่นนี่ก็ตำไทยมื้อนี้ตำลาวก่อนนะคะก็ขอให้โชคดีใส่ปีใหม่ก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะนะคะ
อืม อืม
ค่ะก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะตัวเลขแนวทางจากคุณตาเด้อนะคะที่คุณตาได้เอาตัวเลขมาให้นะคะอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะก็ขอให้ FC นะคะทุกคนทุกท่านนะคะเอาไปพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะนะคะ แอดก็ได้เอาตัวเลขนะคะมาฝากเป็นตัวเลขแนวทาง ความฝันนะคะบ่แม่นสูตรคำนวณเด้อนะคะความฝันคุณตานะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้745นะคะ แต่ว่าก็คือว่าเฮาบ่มักนะคะเนาะ ตัวที่เฮาบ่มักเฮาก็บ่ซื้อนะคะคันตัวที่เฮามัก ซื้อแล้วซื้ออีกเท่าใดก็บ่พอนะคะท่านผู้ชมนะคะเอาละค่ะเป็นเพียงแนวทางสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อนะคะขอให้เฮงๆรวยๆนะคะขอให้ ถูกนะคะทุกคนทุกหลังคาเรือนก็แล้วกันนะคะโชคดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านก็แล้วกันนะคะนี่แหละค่ะบรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนา กำลังสิพากันตกแต่ง
ดีไหมที่
ตกแต่งใส่ปีใหม่นะคะ จะพากันเฮ็ดหยังกันบุญงุบงุบงับงับนะคะอยู่ทางนี้แถวนี้ <laughs> พากันกินตำฮวงบ่ทางนั้นคือบ่เอิ้นเหรอ
ให้กินแต่มะคุ้ง
นะคะสำหรับคลิปนี้แอดค่ะสวัสดีค่ะ